สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะคือเรื่อง Exit Plan นะครับผม
และเรื่องย่อคร่าวนะคะ ก็ตามชื่อเลยก็คือ plan ที่จะออกมาจากชีวิต ซึ่งชีวิตอันนี้ก็คือชีวิตการแต่งงาน เป็นเรื่องราวของน่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งในโซเชียลอะที่แบบเขาแต่งงานแล้วก็คงมีข่าวอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเขาแต่งงานไปเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยอะชีวิตแต่งงานที่เขาคิดมันไม่ใช่แบบนี้ ฉันอยากจะออกมาจากชีวิตนี้โดยที่ไม่ให้มันเป็นข่าวใหญ่โตข่าวแย่ข่าวร้ายอย่างเงี้ยก็คือคิด
อืม
plan ว่าจะแยกกันอยู่ยังไงดีโดยที่ไม่มีข่าวแย่
อืม ก็อาจจะเป็นคู่รักเน็ตไอดอลนะครับผม ก็ลองไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ๆครับ
Good morning, Max, and happy birthday. Please rate it on a scale from 1 to 10.
มีให้คะแนนด้วย
เออ
Max?
นี่มันโลกอนาคตหรือว่าโลกปัจจุบันเนี่ย
Dennis, jeg er virkelig ked af det på din vej. Vi kan ikke udbetale livsforsikring, hvis vi ikke er 100% sikre
เอาภาษาอะไรวะเนี่ย
อืม
på, at din mand, at Arthur er død.
My name is Otto Dinesen. I hereby confirm that I, and with assistance of this hotel,
มันอยู่ในโปรแกรมอะไรสัก
have decided to take my life.
อย่างเลยอะ
เออ
Er videoen ikke bevis nok i sig selv?
อุ๊ย
Bliver nødt til lige at undersøge det lidt nærmere.
มันเหมือนโดน ต้องทำตามกฎอะไรสักอย่างนะ
This is the Hotel Aurora.
เออ
นี่มันพอหรือยังโดนพรูฟหรือยัง
Your request has now been approved. Your decision can no longer be cancelled.
อ๋อ คือที่ขอไปไม่ได้นะจ๊ะ
ขออะไร
มันคงอยาก
Maybe not the future.
แยกกันอยู่มั้ง
อืม
เดา
Circle of Life is our most popular burial.
อ๋อมันต้องได้เข้าไปอยู่ในที่นี้ แหละ
You're not allowed to be here.
เราไม่ allow ให้มาอยู่ที่นี่นะ
หนีไม่ได้
ไม่ได้รับอนุญาตอะ
เอ้ยดึงอะไรวะ
It's Arthur.
I really need to see Lærke again.
หึ
It's not an option, Max.
คนละคน
เออเหมือนคนละคน
The clock's ticking.
นี่เหมือน
Exit Plan
You can go, but you can't escape.
อืม
จริงๆ Exit Plan ถ้าดูจากตัวอย่างมันอยากจะออกจากอีโรงแรมบ้านั้นมากกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันคงไปมีเขาเรียกอะไรอะ
อืม
commitment กับสัญญาอะไรไว้กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งอะ
อืม
แต่เราไม่รู้นะว่าสิ่งที่มันขอคืออะไรแต่มันมีคำหนึ่งพูดว่าที่ขอมาถูก reject นะถูกปฏิเสธไม่รู้ผู้หญิงคนที่ผมหยิกๆอันนั้นเป็นเมียมันหรือเปล่าที่มันอยากจะเลิกอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็ต้องแลกกับอะไรหรือเปล่า ดูตัวอย่างก็แอบงงๆเหมือนกัน
ถ้าที่ผมดูนะผมก็ยังรู้สึกงงๆนิดๆเหมือนกันนะเพราะว่าตัวอย่างเนี่ยเขาเล่าว่าแบบเป็นคู่รักที่ต้องการที่จะเลิกกันแล้วก็จะทำยังไงให้ไม่เป็นข่าว ตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ้ยมันพวกเน็ตไอดอลคู่กันหรือเปล่าแล้วถ้าอยากจะเลิกเนี่ยมันก็อยากจะทำงานแบบคือยังอยากจะรับงานอยู่ในฐานะแบบงานคู่หรือว่าอะไรเงี้ยการที่คุณเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะมันกลายว่ามันโดนผูกด้วย
คิดเหมือนกัน
บริษัทหรือว่าการสร้างผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ถ้ามึงจะออกอ่ะคือการจะแถลงข่าวหรือว่าการจะทำวิดีโออะไรออกมาเนี่ยจากต้นทางบริษัทเนี่ยแม่งต้องคิดให้ดีต้องคิดให้รอบคอบว่าจะแถลงยังไงต้องทำตัวยังไงกลายเป็นว่ามึงไม่มีอิสระผมไม่รู้ว่านะว่าหนังมันสร้างนัยยะอะไรหรือเปล่าอย่างถ้ามองว่าถ้าเป็นเหมือนพวกศิลปินดาราที่มันอยู่กับต้นสังกัดเนี่ยมันก็ต้องแบบ เหมือนมีขอบเขตที่ห้ามทำห้ามนู่นห้ามเยอะแล้วก็โดนใช้งานอย่างหนักอะไรอย่างนี้นะครับผมอันเนี้ยมันเป็นในแนวทางเดียวกันหรือเปล่าแต่คราวนี้พอพระเอกมันเป็นคนที่ดูเหมือนมีอายุแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึก ไปถึงเรื่องวงการบันเทิง
อืมอืม
หรือว่าเรื่องความแบบ popular อะไรเงี้ยมันเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าหนังเนี่ยมันจะสร้างไปในแนวทางไหนจริงๆนะคือถ้ายังเป็นพวกบันเทิงเนี่ยมันจะก็คือเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายๆนะเป็นวัยรุ่นเคป๊อปใสๆสวยๆแล้วหล่อแต่นี่พอโผล่มาเป็นชายแก่วัยกลางคนเนี่ย
อืม
มันก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องการโดน ให้ทำงานหนักหรือเปล่ากลายเป็นว่าหนังเนี่ยมันไม่ได้เฉลยเรามากเท่าที่ควรเหมือนกันนะแต่สำหรับส่วนตัวผมมันด้วยความที่มันน่าสับสนน่างงเนี่ยมันก็เลยทำให้ยิ่งน่าดูนะครับผม
คิดเหมือนกัน
แล้วเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและถ้าไม่ชอบดูหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผมส่วนคลิปนี้ครับผมโอมครับ
ฝ้ายค่ะ
ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
It's not an option, Max. The clock's ticking.